ตรงนี้ก็ได้กลายเป็นประเด็นสำคัญนะฮะเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์จากค่ายจีนและรัสเซียที่เคยโฆษณาชวนเชื่อว่าสามารถตรวจจับ F-35 และก็ F-22 ได้ แต่ว่าปฏิบัติการครั้งนี้ฮะทำให้โลกเนี่ยกำลังจับจ้องว่าเรดาร์ดังกล่าวเนี่ยมันดีจริงเหรอทำไมเวเนซุเอลาถึงไม่ได้มีการตอบโต้อะไรเลยฮะแม้แต่นิดเดียวเลยก็ไม่มีเหมือนกลายเป็นเป้านิ่งๆนะฮะให้อเมริกาเนี่ยทำการเข้าสอยครับตรงนี้ก็นำมาเป็นประเด็นข่าวสวัสดีครับ
Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นข่าวสารฮะทางด้านวงการทหารนำมาเสนอกันต่อนะครับวันนี้ก็ยังคงโฟกัสปฏิบัติการทางทหารของอเมริกาต่อประเทศเวเนซุเอลาครับถึงแม้ว่าปฏิบัติการดังกล่าวเนี่ยน่าจะ complete เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าอย่างไรก็ดีท่านผู้ชมครับสหรัฐอเมริกายังไม่ได้มีการถอนกำลังออกไปนะครับ เนื่องจากว่า เวเนซุเอลาเนี่ยอาจจะมีก๊อกสองก็ได้ก็เลยมีการต้องคงทหารเอาไว้ คงเครื่องบินเอาไว้แล้วก็คงเรื่องของเรือรบเอาไว้ครับในแถบของแคริบเบียนทีนี้มันก็เลยเกิดเรื่องของประเด็นควันหลงครับที่ต้องการจะบ่งบอกว่า ก่อนที่อเมริกาจะทำการส่งรบพิเศษนะฮะเดลต้าเนี่ยบุกเข้าไปจับกุมตัวนายนิโคลัสมาดูโรเนี่ยนะครับ จนหลายคนเนี่ยก็มีความต้องสงสัยว่า เฮลิคอปเตอร์ของอเมริกาเนี่ยโดยเฉพาะลำใหญ่นะลำไม่เล็กเลยฮะ CH-47 ชินุกนะครับแล้วก็มี V-22 Osprey เนี่ย บินนำเอาหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะฮะจำนวนหลายร้อยคนเนี่ยไปโรยตัวฮะ ใกล้กับบ้านพักของนายมาดูโรเนี่ย บินเข้าไปได้อย่างไร ทั้งที่ก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมครับก่อนที่อเมริกาจะบุกเนี่ยมันก็มีกระแสข่าวว่า เวเนซุเอลานั้นมีการติดตั้งฮะเรื่องของระบบป้องกันภัยทางอากาศหลากหลายมาก ก็มาจากรัสเซียก็ส่วนหนึ่ง มาจาก จีนก็ส่วนหนึ่งนะฮะมาจากรัสเซียที่เรารับทราบก็คือว่ามีระบบป้องกันภัยอากาศพิสัยไกลก็คือรุ่น S-300V นะฮะรุ่นนี้ก็สามารถสอยเป้าหมายได้ไกลละ150 กิโลเมตรขึ้นไปโดยเฉพาะเครื่องบินที่มาจากฝ่ายของอเมริกา แล้วก็ยังมีเรื่องของระบบบุกนะฮะ M3 ที่เวเนซุเอลาก็ได้มีการเข้าไปจัดหากับรัสเซียไม่กี่ปีท่านผู้ชมครับก็นำมาวางกำลัง และนอกเหนือจากนี้นะฮะแหล่งข่าวที่มาจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็บอกว่า เวเนซุเอลาเคยได้มีการจัดซื้อฮะ เรดาร์ป้องกันภัยอากาศจากจีน ก็คือรุ่น JY-27 นะซึ่ง จีนเนี่ยเคยได้มีการอ้างสรรพคุณว่าเรดาร์ดังกล่าวนั้นสามารถตรวจจับเป้าหมายขนาดเล็ก เล็กยิ่งกว่าแมงวันแมงหวี่นะฮะก็คือสามารถไปตรวจจับเครื่องบินขับไล่แบบ F-22 และ F-35 ได้ซึ่งก็เป็นเครื่องบิน stealth ครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับเรดาร์เนบูเอ็มนะครับของรัสเซียก็ต้องประสบชะตากรรมเช่นเดียวกัน คือ มาดูโรเนี่ยก็ต้องการที่จะเรียกว่าเอามาล่าแล้วกันฮะเอามาล่า F-22 กับ F-35 ก็เลยได้มีการจัดซื้อระบบป้องกันภัยอากาศมาแต่ปฏิบัติการดังกล่าวเนี่ยปรากฏว่าเรดาร์ครับซึ่งเป็นเรดาร์พิสัยไกลเนี่ยจะตรวจจับเครื่องบินรบของอเมริกาได้หรือไม่ได้อย่างไรก็ตามแต่นะครับแต่ภาพที่ปรากฏให้เห็นเนี่ย เราก็เห็นว่าพวกระบบเรดาร์มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยฮะไม่ได้ช่วยในการที่จะมาตอบโต้อเมริกาและปฏิบัติการทางทหารเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าอเมริกานั้นมีการตอบโต้แบบสายฟ้าแลบครับ ชนิดที่ว่าเวเนซุเอลาเนี่ยไม่ทันตั้งตัวเพราะฉะนั้นปฏิบัติการครั้งนี้นะฮะตามกระแสข่าวเนี่ยเขาก็บอกว่า อเมริกานั้นได้มีการใช้เครื่องบินฮะท่านผู้ชม หลายหลายลำนะครับไม่ต่ำกว่า 150 ลำก็ดึงมาจากซีกโลกตะวันตกนะครับแล้วก็มาทำงานกันอย่างใกล้ชิดแต่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยเรื่องของรายละเอียดว่า อาวุธอะไรฮะที่บุกเข้ามาโจมตี ระบบป้องกันภัยอากาศไม่เว้นแต่เรดาร์ฮะท่านผู้ชม ครับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับอเมริกาเนี่ยได้มีการเผยว่าเขาได้มีการใช้ทุกอย่างที่มีฮะ ก็คือเครื่องบินเนี่ยบินจากฐานทัพประมาณ 20 แห่ง ทุกซีโลกครับแล้วก็มารวมตัวกัน ในนั้นก็จะมีเครื่องบินทิ้งระเบิดนะฮะแล้วก็มีเครื่องบินขับไล่เครื่องบินข่าวกรองเครื่องบินลาดตระเวนเครื่องบินสอดแนมและเฮลิคอปเตอร์นะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก็เรียกว่ามันก็เป็นปฏิบัติการที่วางแผนกันเอาไว้เป็นอย่างดี ถึงขนาดที่บอกว่าซู 30 เวเนซุเอลาครับไม่ได้มีการขึ้นบินด้วยซ้ำไป หรือเวเนซุเอลาจะมีการปรากฏว่าจะต่อต้านในฝ่ายของอเมริกา เหมือนประหนึ่งว่าทหารเนี่ยกำลังหลับงีบไปฮะแล้วก็จู่ๆเนี่ยนะครับขีปนาวุธหรือแม้แต่ไขล่อนทั้งหลายเนี่ยมันก็หย่อนเข้ามาใส่โดยที่ผ่านมานั้นเนี่ยสิ่งที่เรารู้ก็คือว่าสหรัฐได้มีการส่งเครื่องบินแบบ F-22 Raptor กับ F-35 ซึ่ง มันจะกลายเป็นหัวหอกหลักนะในการที่จะไปสอยเครื่องบินแบบซู 30 ของเวเนซุเอลา หากว่าเวเนซุเอลาฮึดฮัดนะที่ต้องการจะสู้ขึ้นมา แล้วที่เหลือนะฮะก็จะเป็นเครื่องบินที่ช่วยในการสนับสนุนเช่น F-18 ก็บินในภารกิจการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน แล้วก็จะมีเครื่องบินแบบ EA-18G Growler ครับ ก็เป็นเครื่องบินที่ใช้สำหรับการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ในนั้นก็จะเป็นการเข้าไปแจมสัญญาณพวกระบบเรดาร์ของพวกระบบป้องกันภัยอากาศ ของพวกแซมทั้งหลาย แล้วก็มีเครื่องบินแบบ B1 นะฮะซึ่งเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด ยังรวมถึงว่ามีเครื่องบินสนับสนุนอื่นๆ อีกมากมาย นอกเหนือจากนี้แล้วฮะอเมริกาเนี่ยยังได้มีการส่งโดรนนะครับไปทำการบุกด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นปฏิบัติการของอเมริกาเนี่ยมันก็เกิดจากการสอดประสานกันในหลายหน่วยงานนะครับที่พุ่งเป้าไปโจมตีเรื่องของระบบป้องกันภัยอากาศอันดับแรกๆครับแล้วก็ ระบบเรดาร์ทั้งหลายครับที่มันมีการเข้ามาตรวจจับกันในช่วงเวลานั้น เมื่อสหรัฐอเมริกาได้ทำการเคลียร์นะฮะ ระบบป้องกันภัยอากาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยเป็นหนึ่งในสาเหตุ จะต้องทำการส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับลุกคืบเข้าไปยังแผ่นดินของเวเนซุเอลาโดยเฉพาะที่กรุงการากัสนะครับ ก็ทำให้ไปค้นหานายนิโคลัสมาดูโรก็ได้พบตัว หลังจากนั้นก็นำตัวนายนิโคลัสมาดูโรครับขึ้นเรืออู่ยกพลขึ้นบก USS อิโวจิมาจนมาถึงณขณะนี้ก็มีกระแสข่าวว่า นายนิโคลัสมาดูโรนั้นน่าจะถึง นิวยอร์กนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็คงต้องมาขึ้นศาลในกรุงนิวยอร์กครับเพื่อเขาเนี่ยจะต้องรับโทษต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็ได้กลายเป็นประเด็นสำคัญนะฮะเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์จากค่ายจีนและรัสเซียที่เคยโฆษณาชวนเชื่อว่าสามารถตรวจจับ F-35 และก็ F-22 ได้ แต่ว่าปฏิบัติการครั้งนี้ฮะทำให้โลกเนี่ยกำลังจับจ้องว่าเรดาร์ดังกล่าวเนี่ยมันดีจริงเหรอทำไมเวเนซุเอลาถึงไม่ได้มีการตอบโต้อะไรเลยฮะแม้แต่นิดเดียวเลยก็ไม่มีเหมือนกลายเป็นเป้านิ่งๆนะฮะให้อเมริกาเนี่ยทำการเข้าสอยครับ ตรงนี้ก็นำมาเป็นประเด็นข่าว สวัสดีครับ